สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> พอดี ขออภัยครับพอดี มาหลังบ้านเมื่อเห็นหมิ่มครับผม <coughs> โอ้ย ข้างบักใหญ่หนึ่ง ปานเพิ่งพุ่นละครับ ว่าแม่นถาดย่อมๆพุ่นละเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อ อุ่นอยู่เทิงๆพุ่น ซื้อได้ล่ะเดี๋ยว เห็นบ่เรา พูนครับเห็นบ่ พุ่นละห้างบักใหญ่เลย เดี๋ยวเราก็มันมีอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ห่างกันอยู่ประมาณ แขนหนึ่ง มีห้างตออยู่ครับ แต่เป็นตอมดแดง ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าตอมดแดง เฮ็ดจังไงสิเอาได้บัดนี้จังไดสิเอาได้ เอาจังซี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันบนต้นครับผม ว่าสิเจ็บตัวบ่ แต่ผมก็เตรียมหมวกมานำนี่ หมวกกันเด้อครับเด้อ หมวกกัน ไปครับไปพ้อกันถึงต้นเด้อ เอาครับ โอ้ยพี่น้อง พอดีมีมันแตกข้างครับผม เสร็จแล้ว นั่นครับ มีมันแตกข้างแล้ว ก็เลยต้องเอาขวนใส่ครับผม เดี๋ยวสิเขาตัดก่อนครับ ทุลักทุเล เอาครับพ่อแม่พี่น้อง มาหอดแล้วครับผม ขึ้นมาถึงยอดไม้เลยวันนี้ นี่ครับ นี่ครับห้างใหญ่เลย แต่วันบินใส่ผมบางหันนี่ ก็เลยเอาหน้ากากลงจักหน่อยครับผม ห้างเบลอเลย เดี๋ยวสิตัดกันครับผม โอ้ต้องใส่หน้ากากครับผมมันบินเขาใส่ ห้างใหญ่จัด บักคัก เอาจังไดล่ะตั้งกล้องจังไดล่ะ ครับเด้อ ขออนุญาตตัดครับผม เดี๋ยวสิหาว่าผม ตัวมีตอนะครับเด้อ เห็นบ่ครับนั่นห้างตอครับผม ห้างตอมดแดงครับผม ต้องเอาถูบใส่ก่อนครับ ดื้อ ดื้อแห้ง หวงห้างขึ้น เดี๋ยวด้วยครับเด้อ จุดยืนมันๆก่อน ขออนุญาตตัดครับผม ตัดก่อนบัด โอ้ย สิเอาลงไหนบ่ล่ะบัดเอาลง เป็นแนวนี้ โอ้ย ฮังใหญ่บักคักเลยครับ ฮัง โอ้ย ฮังแตกครับผม เอา บ่เป็นหยัง แตกกะยาครับผม แตกน้อยหนึ่งดอก เอากินเองดอกครับ โอ้ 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 เอาเบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับนะ มันบ่ถนัดครับผม มัน พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ บ่ถนัดครับ แค่นี้ก่อนครับผม โอ้ย เอา ขออนุญาตนะครับเด้อ เดี๋ยวตัดเลยครับ เก็บกล้องก่อน